เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สอง มีนาคม ในรอบค่ำนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ประเด็นหลังเกมจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป สามต่อหนึ่ง เมื่อคืนนี้ และก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึก เอฟ เอ คัพได้สำเร็จครับเรามากันที่ประเด็นแรกนะครับกับชัยชนะเหนือเวสต์แฮมเมื่อคืนนี้ สามต่อหนึ่ง โดยเอริค เทนฮากได้ตอบว่ามันไม่ง่ายเลยนะ มันไม่เคยง่ายเลยเวลาที่คุณเพิ่งคว้าแชมป์รายการหนึ่งมา แล้วต้องกลับมาทำงานต่อทันที นี่คือภารกิจของเราและเราก็ต้องทำมันให้ได้ เราพยายามจนหาวิธีชนะได้สำเร็จในเกมเกมนี้ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าในช่วงครึ่งแรกผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นอะไรแบบนั้น มันยากมากๆที่เราจะหาจังหวะของเกมเจอ แล้วพอในช่วงครึ่งหลัง เรายังเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนอีก แต่เราก็ยังสู้จนกลับมาชนะ นี่คือสิ่งที่ผมมีความสุขมากๆ ผมภูมิใจมากนะกับทีมของเรามาที่ประเด็นต่อไปนะครับ สิ่งที่น่าพอใจที่สุดในเกมกับเวสต์แฮม โดยเอริค เทนฮากนะครับได้กล่าวว่า ความดื้อด้านของทีมเรานี่แหละ และก็ความเชื่อว่าเรายังสามารถกลับมาชนะได้ มันวิเศษมากเลยนะ มันเป็น character ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และก็เป็นสปิริตที่ดีมากๆในทีมของเราด้วย มันไม่ใช่แค่จากนักเตะในสนามเท่านั้น แต่รวมถึงทุกคนบนม้านั่งสำรองด้วย คุณจะเห็นได้ว่าตัวสำรองที่ลงไปล้วนมีผลต่อเกม พวกเขาผลักดันซึ่งกันและกัน สนับสนุนซึ่งกันและกัน นี่คือเรื่องที่ดีมากๆผมชอบมากเลย ซึ่งผมก็หวังว่าพวกเขาจะเป็นแบบนี้ต่อไปนะ เพราะเราต้องการสปิริตที่ดีแบบนี้แหละ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนนำก่อน แต่ก็ไม่มีอาการตื่นตระหนก โดยเอริค เทนฮากนะครับได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า ผมมีความรู้สึกว่าเรายังสามารถกลับมาชนะได้ตลอดนะ และคุณเองก็เห็นได้จากสิ่งนั้นแล้วจากนักเตะของเรา พวกเขามีความเชื่อมั่น พวกเขามีความเยือกเย็น ซึ่งผมกล้าพูดเลยนะว่าไม่มีสักโมเมนต์เลยล่ะที่พวกเขาแสดงเห็นถึงความตื่นตระหนกเราค่อนข้างโชคร้ายนะจากประตูของคาเซมิโร่ที่กลายเป็นลูกล้ำหน้า แต่เราก็ยังสู้จนทำประตูตีเสมอได้และก็คว้าชัยชนะได้ในท้ายที่สุด มาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับการส่งคาเซมิโร่และก็มาคัสแรชฟอร์ดลงมาเป็นตัวสำรอง โดยเอริค เทนฮากนะครับได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า เอาตามตรงนะผมตั้งใจให้ทั้งสองนะลงสนามเป็นตัวสำรองอยู่แล้ว เพราะผมคิดว่ามันจะส่งผลดีต่อตัวนักเตะเอง ให้พวกเขารักษาจังหวะการเล่นเอาไว้ นักเตะทุกคนชอบแบบนี้นะคุณได้พลังงานจากอะไรแบบนี้แหละ พวกเขาอาจจะได้พักเล็กๆน้อยๆ แต่ยังไงก็ตามก็ยังต้องการลงไปสัมผัสเกมอยู่ดี เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมใหญ่ในวันอาทิตย์นี้กับลิเวอร์พูล มาที่ประเด็นต่อไปนะครับ กับการคว้าชัยชนะได้ใน เก้าสิบ นาที โดยเอริค เทนฮากได้กล่าวว่า ผมคิดว่าสภาพทีมของเราก็มีความฟิตพร้อมพอนะ แต่ผมเองก็ต้องยอมรับว่าผมมีความสุขมากที่ไม่ต้องแข่งแบบต่อเวลาแล้วจากนี้อีก สี่ วันเราค่อยมากลับมาลุยกันใหม่ เรามองไปทีละเกม และเกมนัดต่อไปคือเกมที่สำคัญที่สุดเสมอ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมอบพลังงานบางอย่างให้กับทีม โดยเอริค เทนฮากเนี่ยครับได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า ผมคิดว่าเราได้สร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันร่วมกับแฟนๆนะ แต่มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อน เราต้องแสดงเห็นถึงพลังบางอย่าง เราต้องครองเกมให้เหนือคู่แข่ง แล้วจากนั้นทั้งสนามทั้งแฟนบอลทุกอย่างรวมกันสร้างบรรยากาศที่มอบพลังคืนกลับมาให้กับนักเตะ จากที่คึกกันอยู่แล้วก็ยิ่งคึกกันขึ้นไปอีก ให้พวกเขาวิ่งเร็วกว่าเดิม ให้พวกเขาเดินหน้าต่อไป ให้พวกเขาวิ่งกลับลงไปแย่งบอล ให้พวกเขาเคลื่อนที่ตอนที่ไม่มีบอล ดังนั้นแฟนบอลมีอิทธิพลต่อเกมอย่างมากเลยล่ะ เรามากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับกับฟอร์มอันยอดเยี่ยมของอเลฮันโด กานาโช โดยเอริค เทนฮากนะครับได้พูดถึงกานาโชว่า วันนี้สำหรับอเลฮันโด กานาโชแล้วผมมองว่ามันคือการก้าวขึ้นมาสู่อีกขั้นหนึ่งสำหรับเขาเลยนะ ก่อนเริ่มเกมผมได้บอกกับเขาไปว่า ที่ผ่านมานายได้แสดงเห็นแล้วว่านายมีอิทธิพลต่อเกมมากขนาดไหนเมื่อลงเป็นตัวสำรอง แต่กับคราวนี้นายต้องแสดงเห็นว่านายสามารถมีอิทธิพลต่อเกมเช่นกันในฐานะนักเตะตัวจริงของทีม ซึ่งผมคิดว่าเขาสามารถทำได้นะ และนั่นแหละคือก้าวต่อไปสำหรับเขาเลยล่ะ เขาเก่งมากนะ เขามีความกล้าหาญเขากล้าเลี้ยงบอลเข้าหาคู่แข่งแบบไม่เกรงกลัว ซึ่งนั่นคือหนึ่งในคุณสมบัติเด่นของเขาเลยล่ะ การไม่กลัวเกรงสิ่งใดถือเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของนักเตะเลยนะ เพราะมันแสดงเห็นว่าคุณน่ะมีความกล้าหาญมากแค่ไหน นี่ถือเป็นคุณสมบัติที่เฉพาะเจาะจงอย่างมาก มีนักเตะไม่มากนักหรอกที่จะกล้าเลี้ยงบอลเข้าหาคู่แข่งและกระชากหนีพวกเขาไปดื้อๆแบบนี้ นี่คือทักษะที่เขามี แต่เขายังมีทักษะอื่นด้วยนะ นอกเหนือจากนั้นด้วย เช่นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเอง นอกจากนั้นผมก็ยังเห็นพลังงานที่เต็มเปี่ยมในตัวเขา เขามีความเร็ว และเขาก็ยังมีแรงพอสำหรับการวิ่ง เก้าสิบ นาที หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีด้วย แต่เอาตามจริงแล้วมันก็ไม่สำคัญหรอกนะว่าจะกี่นาที เพราะผมเชื่อมั่นว่าเขามีแรงพออย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างนะครับ หลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปเมื่อคืนนี้ สามต่อหนึ่ง โดยแม็กไกวร์ได้ออกมาระบุนะครับว่าเอริค เทนฮากไม่พอใจกับรูปเกมของทีมมากๆในช่วงครึ่งแรก ก่อนจะกลับมาลงสนามในช่วงครึ่งหลังและก็คว้าชัยชนะได้สำเร็จครับ โดยแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม ยู ที วี ว่าผมบอกตามตรงเลยนะว่าในช่วงพักครึ่งแรกน่ะเอริค เทนฮากพูดแรงเลยล่ะ และเราก็ทราบดีว่าเราต้องรีบสร้างผลงานแล้วล่ะ เรารู้ว่าเราต้องทำแบบนั้นนะ เพราะอย่างนั้นแล้วเราอาจจะแพ้ก็ได้ในเกมนี้ แต่พอลงสนามมาได้ไม่นานเราก็เสียประตู แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเรานะคิดว่าลูกบอลมันออกไปแล้วด้วยซ้ำ ผมรู้ว่าคุณจะต้องเล่นตามเสียงนกหวีดของกรรมการ และผมมั่นใจว่าเราจะโดนผู้จัดการทีมตำหนิอย่างแน่นอน แต่ในช่วง สามสิบ นาทีสุดท้าย ผมคิดว่าพวกเรานะได้ค้นพบอะไรบางอย่าง เกมนี้เป็นเกมที่ลำบากเลยนะ ครึ่งแรกเราไม่ได้มีผลงานที่ดีที่สุด เราเล่นกันช้า ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน บางทีอาจจะเป็นเพราะการฉลองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เราขาดจังหวะการเล่นไปบ้าง เราเองก็ได้พูดคุยกันบ้างนะถึงเกมเกมนี้ ค่ำคืนนี้เป็นเรื่องของการคว้าชัยชนะและก็พัฒนาทีมต่อไป แต่ผมก็กล้าพูดเลยนะว่าในช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายของเรานะถือว่าดีมากๆ เราไม่ย่อท้อและก็สู้กันอย่างเต็มที่จนคว้าชัยชนะมาได้ โดยเฉพาะกับประตูที่สองของเราในเกมนี้จากอเลฮันโด กานาโช ผมดีใจแทนเขามากจริงนะ และก็มั่นใจว่าเขาจะยิงประตูให้กับเราได้มากกว่านี้อีกในซีซั่นนี้ จากบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเรามาต่อกันที่ทัศนะของกราเบรียลอักบอลลาฮอจากทาง Talksport นะครับเรียกบอลลาฮอเนี่ยได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้ผลงานของแมนยูไนเต็ดถือว่ายอดเยี่ยมมากครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้ให้ความเห็นนะครับหากกองทัพปีศาจแดงมีศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนอยู่ในทีมป่านนี้คงจะเป็นจ่าฝูงของลีกไปแล้วโดยกราเบรียลอักบอลลาฮอนะครับได้แสดงทัศนะผ่านทาง Talksport ว่าสำหรับตอนนี้ผมประทับใจฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากเลยนะและมันก็ไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยที่ทำให้พวกเขานะไม่สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพหรือว่ายูโรปาลีกได้ในซีซั่นนี้ในช่วงต้นซีซั่นแมนยูไนเต็ดคู่ควรกับคำวิจารณ์แย่ๆนะซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนบนโลกใบนี้นะต่างก็ตำหนิแมนยูไนเต็ดทั้งหมดนั่นแหละตอนนั้นฟอร์มการเล่นพวกเขามันดูเลวร้ายจริงๆแต่กับสถานการณ์ในตอนนี้พวกเขาดูยอดเยี่ยมมากพวกเขามีวาเวกฮอสในแดนหน้าซึ่งผมชอบความขยันและความพยายามของเขานะแต่เขาก็ยังไม่ใช่กองหน้าในแบบฉบับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ในช่วงหลังเขาจะมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมากจริงๆในซีซั่นนี้มาคัสแรดฟอร์ดคืนฟอร์มเก่งกลับมาแล้วและในตำแหน่งตัวริมเส้นก็มีการแข่งขันที่สูงมากด้วยนะทั้งอันโตนี่เจดอนซานโชและก็อาเลฮันโดกานาโชซึ่งผมคิดว่าเจ้าหนูรายนี้เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ของจริงเลยล่ะและหากพวกเขามีแฮร์รี่เคนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าในทีมอีกสักคนนะผมมั่นใจอย่างมากว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นจ่าฝูงของลีกอย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม